คนอื่นเขาซื้อเขาจ่ายตังค์เขาก็
ขอบคุณครับ
เสี่ยอาร์มซื้อเสื้อแต่ไม่ยอมเอาเสื้อ
เอาไป
ดูก่อน
ต้องปรับแล้วแหละ
จักอะไรตาที่เก็บไว้ให้นะครับผมจักอะไรแกก็ดี
เออ
สุดยอดสุดยอด
สุด
เดี๋ยวเราจะไปเอาสติ๊กเกอร์กับอีนางหน่อย
อยากได้อยู่ดิ อยากได้อยู่ดิ แต่ว่าผมมีลายเส้นดิ
เอาสติ๊กเกอร์อีกอันนึง
โอ้เอาน้ำเนี่ย เพื่อผมน้ำเนี่ย
บอสฝาก
ไอพี่น้องเอามาเบิ่งเช็คเศร้า
กองครับให้ถ่าย บอสเดี๋ยวถ่ายให้พี่ตอนที่พี่เอามาลัยให้อีหลาเอ้ยวันนี้
เขาไปนั่งตรงน้ำมึงนี่ผู้ใดกวนเขาเลย
วาสนา รอพรุ่งนี้เดี๋ยวจะได้อยู่ถึงซอดแจ้งไหมไม่น่าซอดแจ้งหรอกเดี๋ยวเขาพากลับแล้ว
ไม่แมน ว่า
แล้วรถแห่มีงานเท่าไหร่
นะพี่น้องครับเบิ่งนะผมมีลายเส้นนี่ล่ะเด้เนี่ย
เฮ้ยจำได้จำได้ก็ลองจำไม่ได้ดูสิก็อาจจะหักอ่ะ
สดสด
เอาพี่ลูกแก้วยืนหน่อยยืนหน่อย
ยืนแล้วเหลือแต่นั่ง
เอ้ยพี่น้องนะครับนี่ที่กล้องมีแต่ไทยรถแห่กันโอ้ดูนี่เต้ยกิติไทยรถแห่นี่
สวัสดีครับสวัสดีชามเด้อ
โอ้ สวัสดีโอ้ยเกียนงามแท้อุ้ยอุ้ยเหมือนตัวใหม่ได้นี่ เหมือนโทรศัพท์ใหม่ได้นี่โอ้ยเพื่อการนี้เลย เหมือนตาชงเลยครับซื้ออันใหม่เพื่อการนี้เลยป้า
เออ
ขอบคุณชามนะครับ โอ้ยดีครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องครับน้องลอนตาล
สวัสดีครับจ่าเอ็มครับ
ซ่องยังก่อนซ่องยังก่อน
ครับผม
ซ่องยังก่อน
รอนตาลไทยรถแห่ Official ครับผม
นี่อ่ะพี่น้องกดติดตามครับ เอ้าพี่เบนสวัสดีครับ
อย่ามาใกล้เด้ออย่ามาใกล้เด้อ
ถ่ายภาพนิ่งซอยนี่เด้อ
ฮะ
ไอ้ช่วงไอ้เนี่ยลำภาพนิ่งนะเอาไปปก ช่วงไอ้เอ็มวีเนี่ย
อย่ามาใกล้เป็นใครเป็นใคร ใครหนัก
หนักเลยบ่
พ่อ เราจะได้ขึ้นให้มาลัยกีฬา เนาะ
เดี๋ยวเราพ่อจะทักไป
โอ้ย
ช่วงเช้า
ช่วงหญิงออกมาน่ะเตรียมตัวเลย
อ๋อ
ขอบคุณพ่อมากๆที่ได้มีโอกาสแบบนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ
ไปเปลี่ยนเสื้ออุ้งอิงเลย
เสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มก็
นี่เรา
ไม่ได้ไม่ผ่านนะนี่
มีนุ่นซื้อ
ซื้อแล้ว
จัดไปแล้ว
เขามีไซส์เปล่า
มี
ไม่มี
<laughs>
ครับ
ขอบคุณพ่อการใจหลายๆครับที่ ให้โอกาสได้ขึ้นไปมอบมาลัย จับมาลัยขนมาลัยขึ้นไปมอบมาลัยให้ล่ะ มาลัยล้านนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพ่อการชัยให้โอกาส แสงแรกเสียงแรก มาแล้วครับพี่น้อง
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ไปแล้ว พ่อการชัยไปแล้วไปแล้ว
นี่ไปดูหน้าประตูเมื่อกี้
โอ้ อัญญาได้ป่ะ ไป
เดี๋ยว
พ่อไปวิ่งก็ได้กับพ่อมือนี่
1 ล้าน
โอ้โห
1 ล้านคะแนนดวงใจ
พูดกับเหมือนมึงไม่รู้เลยเนาะไปอยู่ไหนมา
<laughs>
เอาบางคนยังไม่รู้ไง
โอ้เขารู้หมดแล้ว
บางคนยังไม่รู้ต้องถามก่อน
นี่ครับพี่น้องครับแสงแรกครับพี่น้องเสียงแรก
เผื่อคนเพิ่งเขาว่าเบื้องหน้า
ไหนพ่อการใจแบบขอดูแบบหน่อยได้ไหมมีภาพรถป่ะ
นี่
พี่น้องอยากเห็นภาพรถมาไล่ล้านป่ะครับ พ่อการชัย
เอา
ส่ง อันนี้ล่อง คนละ ซ่อมครับ ไหน เปิดวาร์ปไป มาไล่ล้านเนี้ย มาแล้วเอาพี่น้อง
โอ้ย อยู่เครื่องนี้
โอ้
โอ้
เอาเห็นมาไล่ล้านก่อนหมู่เด้อพี่น้องเด้อช่องนี้ดิ
เงินเลย เงิน
<laughs> เอาละครับ นะวินาทีจากนี้ไปว้าย พี่น้อง สุดยอด สุดยอดครับเดี๋ยวนะ เนี่ยสุดยอดขอบคุณพ่อการชัยมากๆครับผมได้ให้พี่น้องเห็นมาไล่ล้านก่อนหมู่
หัวเอ้ย
<laughs> สุดยอดครับสุดยอด สวยงามอลังการขอบคุณทุกคะแนนขอบคุณทุกดวงใจที่มอบให้อีหลาเนาะ1 ล้านดวงใจครับพี่น้องโอ้สุดยอดหลายๆ คักอีหลี เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิง เวทีแสงสีเสียงครับผมตอนนี้อยู่ในการ เช็คครับผม กำลังอยู่ในการทดสอบอยู่ ซาวตอนนี้กำลังเช็คซาวอยู่ครับเช็คซาวอยู่ จอกำลังไหลอยู่ครับไหล ติดทุกจอ แล้วก็ฝากครับพี่น้องกลุ่มปิดครับมื้อนี้ผู้ใดอยู่ทางไกลครับ กลุ่มปิดครับบัตรราคา149 บาท ทักไปที่เพจ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับผม มา รอเบิงความยิ่งใหญ่อลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บอสโจมันสุดยอดได้หลีครับพี่น้องมาให้กำลังใจบอสโจหลายครับผม เนี่ยครับตอนนี้ก็พี่น้องก็เริ่มเข้ามากันแล้ว เนี่ยเบิ้งนี่พี่น้องก็เอาศาสตร์เอาเสื้อมาจองทีกันไว้ครับผม โอ้สุดยอดหลายๆครับ พอละ นี่ก็เป็นทีมงานไทยรถแห่เฮาครับผม
ถ่ายไม่ทัน
สุดยอด
โอ้
นี่จาน
ไม่รู้เห็นจะถ่ายอะไรพอมาจริงๆ
จานชงครับจานชงจานส่งครับ
ไม่รู้เอง ไม่รู้เห็นจะถ่ายอะไร
อีหลาว่าจานส่ง
ยังไม่ได้เคลียร์เลยนี่ยังไม่ได้เคลียร์เลย
เนี่ยน้อง แม่ทรายเดี๋ยวขอร้องฟังเพลงอยากฟังเพลงอีหลานะ
อ๋อเพลงอะไรคะ
เอิ้นฮักนางเอกหน่อยจักท่อนจักท่อน
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านรินสองพวงแก้มสาสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น
โอ้สุดยอดอันนี้ซ่องไหนนี่ซ่องไหน
พี่ ส่องขอโอ้แมน <laughs> ช่องลอนตาลไทยรถแห่ Official ค่ะ
เฮ้ยมาแม่นมาแม่น โอเคครับพี่น้องครับส่องล้นตาลครับฝากพี่น้องติดตามเด้อเฮ็ดน้ำกัน
ครับ
เนี่ยครับโอ้ยสุดยอดหลายสุดยอดหลายปังๆครับ นี่ครับจานส่งช่องส่งไทยรถแห่
ปังมาแล้วรอบนึง
ปังมาแล้วรอบหนึ่ง
เดี๋ยวรอบสองถ้าเกิดถึง30,000จะมาใส่แพมเพิร์สอ้อมโดมเหมือนนี่เลย
เฮ้ย ของจริง
เอาจริง
เออ
แพมเพิร์สด้วยนะใส่แพมเพิร์สอ้อมโดมเหมือนใส่เอ็มเลย
ผมต้องแก้มือใหม่อยู่นี่
เอา
เดี๋ยวให้เสร็จก่อน
ต้อง30,000
ชงชงแป๊บนึง
ครับผม
นี่ครับเสี่ยอาร์มน้องแซดครับน้องแซดทำช่องยังนี่ทำแล้วชื่อช่องอะไร
ชื่อช่องอะไร
แซดองค์กร Official
นี่ต้องจัดดิ
ต้องมีไทยรถแห่
เออแซดอลงกรณ์ไทยรถแห่ Official
ใช่
ใช่
ถึงคนจะติดตาม
ใช่บริษัทคนบ่ติดตามเดียวกับบ่มีไทยรถแห่
ชื่อช่องอะไรเนี่ย
ใช่เอานี่ช่องอะไร
ช่องอะไรเออ
ไม่เนี่ยคุณอ่ะช่องอะไร
ช่องชงไทยรถแห่ครับ
เออ อันนี้ช่องอะไรเนี่ย
เอาตอนแรก
ลูกแก้วคาร์เนชั่นไทยรถแห่
ตอนแรกตอนแรกไม่มีไทยรถแห่
เออครับบ่มีไทยรถแห่พี่น้องคนบ่ติดตามดิ
เออ
เอออีหลี
มีไทยรถแห่ปุ๊บขึ้นเลย
ได้ได้ได้นี่นะโม
ต้องเป็นไทยรถแห่ Official ด้วย
เป็นไหมบอกเสียเพียงนี่ครับพี่น้องครับน้องลูกแก้วไทยรถแห่โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ได้เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเนาะเนี่ยมาเบิงจอเบิงแสงน้ำกันครับ เมื่อกี้ก็ได้ทำการ check sound เช็คกองครับผมบึมบัมบึมบัมไปแล้วครับผม โอ้สุดยอดครับพี่น้องเสี่ยนนท์เฮ็ดเครื่องเสียงคักดังคักดังเนี่ยสุดยอดเลยบอลไปไหนมีแบตบ้าน้องโอเคโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนครับผมพอกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชม สวัสดีครับ